เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตอาการบาดเจ็บของทางไรอันกราเวนแบร์กห้องเครื่องดัชแมนของเรากันก่อนเลย อย่างที่เพื่อนๆน่าจะทราบข่าวกันมาแล้วว่าตัวของทางกราเวนแบร์กนั้นดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพที่ทีมของเราปราชัยให้กับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งชวดการคว้าแชมป์รายการแรกในฤดูกาลนี้ไปอย่างน่าเสียดายเมื่อสัปดาห์ก่อน จากนั้นเราก็ได้เห็นตัวเขาเดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์สำหรับการแข่งขันในศึกเนชั่นส์ลีกในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้แต่ท้ายที่สุดตัวของทางกราเวนแบกก็ไม่ได้ลงสนามให้กับทีมชาติของพวกเขาและถูกส่งตัวกลับมายังทางสโมสรลิเวอร์พูลของเราจากการถอนตัวของเขาเองเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นที่ยังไม่สามารถที่จะสลัดทิ้งไปได้ นั่นทำให้มันเกิดเครื่องหมายคำถามตัวโตๆตามมาแทบจะในทันทีเลยว่าแล้วอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ของทางกราเวนแบกนั้นจะส่งผลกระทบให้เจ้าตัวไม่สามารถจะลงสนามช่วยเหลือทีมของเราได้ในการลุ้นแชมป์ช่วงโค้งสุดท้ายของเวทีพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้หรือไม่อย่างไรกันจากปัจจุบันที่ทีมของเราก็รั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางโดยมีคะแนนทิ้งห่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่สิบสองแต้มขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกเพียงแค่เก้านัดเท่านั้น ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง บี บี ซี สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษก็มีการออกมาให้ความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวข้างต้นและพวกเขาก็ยืนยันค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่าการที่ตัวของทางกราเวนแบกต้องถอนตัวจากทางทีมชาติในครั้งนี้นั้นเป็นเหตุผลในเรื่องของการป้องกันเอาไว้ก่อนและต้องการระแวดระวังไม่ให้การบาดเจ็บของเขารุนแรงมากยิ่งขึ้นไปกว่านี้ แต่แม้กระนั้นทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราก็ได้ตรวจอาการของเขาอย่างละเอียดแล้วซึ่งพบว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาอาการบาดเจ็บที่รุนแรงแต่อย่างใดดังนั้นการที่เราได้ตัวเขากลับมาก่อนกำหนดเช่นนั้นก็จะทำให้ตัวของทางกราเวนแบกมีเวลาได้พักฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขากลับมาอย่างเต็มที่ ด้านเดฟโอซีคอปสื่อที่เกาะติดข่าวของทีมเราเป็นการเฉพาะก็มีการระบุถึงเรื่องนี้ออกมาในทิศทางเดียวกันและพวกเขาก็ชี้ชัดไปเลยว่าตัวของทางกราเวนแบกนั้นจะพร้อมกลับมาลงสนามช่วยเหลือทีมของเราได้ในโปรแกรมการแข่งขันสุดสำคัญในช่วงการลุ้นแชมป์ของทีมเราซึ่งแน่นอนว่านั่นจะถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตในโปรแกรมที่เหลืออยู่ของเราในซีซั่นนี้ มาฟังข่าวดีเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเราที่ไม่น่าจะรุนแรงกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อมันจะขอพาเพื่อนๆมาดูข่าวร้ายกันบ้าง ว่าหนึ่งในผู้เล่นที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญมากที่สุดของทีมเราณเวลานี้อย่างทางอาริสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างการที่เขาเดินทางไปรับใช้ทีมชาติบราซิลในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ด้วยเหมือนกัน หลังจากที่เจ้าตัวลงสนามเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงให้กับทางทัพเซเรเซาในเกมที่พวกเขาคว้าชัยชนะเหนือทางทีมชาติโคลอมเบียมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่ระหว่างเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวนั้นเองเขาก็ได้รับการกระทบกระเทือนที่บริเวณศีรษะ ตัวของทางอาริซอนเข้าปะทะอย่างรุนแรงกับทางดาวิดอนซานเชสกองหลังของทางโคลอมเบียและมันก็เป็นการปะทะกันที่บริเวณศีรษะเสียด้วยระหว่างเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของปี สองพันยี่สิบหก หลังเกมดังกล่าวทีมแพทย์ของทางทีมชาติบราซิลก็มีการออกมายืนยันเลยว่าอาริซอนมีอาการกระทบกระเทือนทางสมองและจำเป็นจะต้องได้รับการตรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติมต่อไป อาริซอนได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากมีข้อสงสัยว่าเขาอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองนะนายแพทย์โรดิโก ราตมัสแพทย์ประจำทีมชาติบราซิลระบุ เราจะปฏิบัติตามมาตรการของทาง ซี บี เอฟ โดยที่เขาจะต้องเข้ารับการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ ซี ที สแกน และ เอ็ม อาร์ ไอ แบบพิเศษ หากผลตรวจทั้งหมดเป็นปกติ เราจะทำการทดสอบความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติม จากนั้นถึงจะมีการประเมินอาการของเขาอีกครั้ง ขณะนี้เจ้าตัวยังอยู่ในอาการปกติไม่ได้มีอะไรผิดปกติ และก็ไม่มีรายงานข่าวว่าเขามีอาการหมดสติหรือสูญเสียความทรงจำทางด้านสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราก็ได้ออกแถลงการยืนยันในเรื่องนี้ตามมาเลยว่าตัวของทางอาริซอนจะเดินทางกลับมาสู่ทีมของเราและเข้ารับการตรวจอาการอย่างละเอียดเพิ่มเติมต่อไปตามลำดับ อาริซอนเบเกอร์ได้ถอนตัวจากทีมชาติบราซิลและเดินทางกลับมาอย่างลิเวอร์พูลแถลงการอย่างเป็นทางการของสโมสรเราระบุ ผู้รักษาประตูรายนี้ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งเวลาหลังของเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับทีมชาติโคลอมเบียเมื่อเช้าของวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากการปะทะกันกับผู้เล่นของทีมคู่แข่ง อาริซอนกำลังเดินทางกลับไปอย่างเมอร์ซี่ไซด์และจะเข้ารับการประเมินอาการจากทีมแพทย์ของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลต่อไป เมื่อฟังทั้งข่าวดีและข่าวร้ายของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมย์จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวส่วนตัวของหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นแกนหลักสำคัญในทีมของเราที่จะขาดเสียไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเรานั่นเองหลังจากในตอนนี้เจ้าตัวกำลังมีปีที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของเขา เพราะนับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาสู่ทีมแอนฟิลด์ของเราด้วยค่าฉีกสัญญา สามสิบห้า ล้านปอนด์เจ้าตัวก็สร้างตัวขึ้นมาจนกลายมาเป็นแกนหลักที่ทีมของเราจะขาดเสียไม่ได้และฟอร์มการเล่นของเขาก็ทำให้เจ้าตัวได้รับคำชื่นชมอย่างมากทั้งจากบรรดาแฟนบอลเพื่อนร่วมทีมและรวมไปถึงกูรูทั้งหลายด้วย ทว่านอกเหนือจากการเล่นฟุตบอลแล้วตัวของทางแม็กอลิสเตอร์เองก็เป็นคนหนึ่งที่มีชีวิตครอบครัวที่ค่อนข้างจะมีความสุขและเราก็ได้เห็นเขามักจะมีการออกมาโพสต์ภาพส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับแฟนสาวอยู่อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดตัวของทางแม็กอาริสเตอร์เองก็มีการออกมาประกาศผ่านหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเลยว่าในตอนนี้ครอบครัวเล็กๆของเขากำลังจะขยายตัวใหญ่มากขึ้นแล้วเมื่อตัวของเขาและแฟนสาวอย่างทางอาเลียนโควากำลังจะมีลูกคนแรกด้วยกัน เมื่อแฟนสาวของเขาเป็นคนเริ่มโพสต์วิดีโอลงมาก่อนก่อนที่ตัวของทางแม็กอาริสเตอร์จะมีการแชร์โพสต์ดังกล่าวมาที่หน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาด้วยซึ่งแสดงให้เห็นระหว่างที่พวกเขามีการไปตรวจการตั้งครรภ์และมีการอัลตราซาวด์ลูกคนแรกของพวกเขาด้วยในวิดีโอดังกล่าวเราจะเห็นได้เลยว่านอกจากพ่อแม่และตัวลูกแล้วยังมีอีกหนึ่งสมาชิกในครอบครัวที่เข้ามาร่วมแชร์ความรู้สึกในครั้งนี้ด้วยนั่นก็คือน้องหมาสุดน่ารักที่พวกเขาทั้งคู่ได้เลี้ยงเอาไว้นั่นเอง ตอนท้ายของคลิปวิดีโอดังกล่าวเราก็จะเห็นตัวแฟนสาวของทางแม็กอาริสเตอร์มีการหันโทรศัพท์กลับมาที่หน้าของเธอพร้อมกับบอกเลยว่าลูกของเธอที่กำลังจะคลอดออกมาในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นผู้หญิง ทั้งนี้ตัวของแฟนสาวของแม็กอาริสเตอร์ก็ยังมีการโพสต์แคปชั่นสั้นๆแต่ได้ใจความประกอบภาพดังกล่าวข้างต้นเอาไว้ด้วยว่า เราต้องการเธอนะหนูน้อยและเราก็รักเธอด้วยหัวใจทั้งหมดของเราเราจะได้เจอกันในเร็วๆนี้ จากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นนั้นก็มีผู้เข้ามาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางเกล่าพอนเซ่แฟนสาวของทางหลุยส์ดิอาซที่ก็มีการเข้ามาโพสต์อีโมจิเป็นรูปหัวใจส่งให้กับทางแฟนสาวของทางแม็กอาริสเตอร์ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความสัมพันธ์ของสองนักเตะภายในทีมของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฮาวิเอนเลียตกับตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นเองหลังจากเอนเลียตเองย้ายมาอยู่กับทีมของเราตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งในตอนนั้นเจ้าตัวก็ถือครองการเป็นสถิตินักเตะที่มีอายุน้อยที่สุดที่ได้โอกาสลงประเดิมสนามในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกอีกด้วย มันค่อนข้างจะชัดเจนว่าตัวของทางเอนเลียตนั้นเป็นแฟนบอลตัวยงของทางลิเวอร์พูลมาโดยตลอดและสมัยที่เขาเพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราเจ้าตัวก็ได้รับการตั้งสมญาเลยว่าเป็นนิวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ จากนั้นเมื่อพวกเขาทั้งคู่มีโอกาสได้มาร่วมงานกันตัวของทางเอนเลียตก็มีการออกมาเปิดเผยในหลายต่อหลายครั้งว่ามันคือซาลาห์นี่แหละที่คอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำเกี่ยวกับเกมการเล่นฟุตบอลทั้งในและนอกสนามแก่ตัวเขามาโดยตลอดด้วย ล่าสุดตัวของทางเอนเลียตก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจกับทาง Amazon Prime และเขาก็ยอมรับเลยว่าแม้กระทั่งจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังคงเซอร์ไพรส์กับความสุดยอดของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เหมือนเดิมแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย โมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นคนที่สามารถจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของเขาเองนะและนั่นก็คือสิ่งที่สร้างให้ความประหลาดใจกับตัวของผมเองมากที่สุดเลยก็ว่าได้เอนเลียตกล่าว เขาแสดงให้เห็นมาโดยตลอดว่าเขาเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่และสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จในโลกฟุตบอลนั้นมันก็เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆในตอนแรกที่ผมได้มาเจอกับเขาผมค่อนข้างจะมีความรู้สึกประหม่านะ เพราะคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่านักเตะที่มีความยิ่งใหญ่ในระดับนี้เขาจะตอบสนองกับคุณอย่างไรและมันก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มาอยู่ท่ามกลางบรรดานักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์อย่างแท้จริง ก็อย่างที่ตัวของผมเองเคยเล่ามาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะว่าโมเป็นคนคอยสอนผมว่าผมจะต้องทำอะไรผมจะต้องมีปรัชญาในการเล่นแบบไหนกันจนกระทั่งถึงแม้ทุกวันนี้ตัวของผมเองและตัวเขาก็ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกัน เรียกได้ว่าเราเหมือนกับเป็นเพื่อนกันไปแล้วนะแม้ว่าเราจะมีอายุค่อนข้างจะห่างกันจากการที่เขาคอยพยายามช่วยเหลือผมมาโดยตลอดแล้วแนวทางที่เขาได้วางเอาไว้ให้กับผมมันก็ทำให้ผมมีเส้นทางการเดินที่สุดยอดมาจนกระทั่งถึงวันนี้ดังนั้นผมถึงสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าการที่ผมมีทุกวันนี้ได้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะตัวของโมนะ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาประกาศกร้าวของทางจอร์จี้มามาดาชวิลี่ว่าที่ผู้รักษาประตูคนใหม่ของทีมเรากันบ้าง ย้อนกลับไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่แล้วทีมของเรามีการเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพสองคนด้วยกันคนแรกก็คือในรายของทางเฟเดริโกเคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีที่เราไปคว้าตัวเข้ามาจากทางม้าลายยูเวนตุสส่วนอีกคนหนึ่งก็คือทางมามาดาชวิลี่ที่เราก็มีการเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาจากทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียด้วยเช่นเดียวกัน แต่สำหรับผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียรายนี้เราก็มีข้อตกลงในการปล่อยยืมตัวเขากลับไปให้ทางต้นสังกัดเก่าอย่างทางบาเลนเซียใช้งานยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลนี้ซึ่งหมายความว่ากว่าที่เราจะได้เห็นตัวเขาตบเท้าเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราจริงๆก็ต้องเป็นตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นการแข่งขันในฤดูกาลหน้าเป็นต้นไป อย่างไรก็ตามล่าสุดท่ามกลางกระแสข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของบรรดาผู้รักษาประตูภายในทีมของเราแต่ตัวของทางมามาดัชวิลี่ที่ผลงานของเขากับทางบาเลนเซียในการแข่งขันฤดูกาลนี้ก็ตกลงไปอย่างน่าใจหายแต่เจ้าตัวก็ยังคงมีกำลังใจที่ดีมากและมีการออกมาประกาศลั่นเลยว่าเขาจะขอเข้าไปแย่งตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทางลิเวอร์พูลกับทางอาริสันเบเกอร์เจ้าของตำแหน่งเดิมณปัจจุบันสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้าเมื่อเขาได้ตบเท้ามาสู่เมอร์ซีไซด์แล้ว ผมกำลังจะไปลิเวอร์พูลและผมก็ต้องการจะต่อสู้เพื่อตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะมามาดาชวิลี่กล่าว ผมจะไปที่นั่นและพยายามฝึกซ้อมให้ดีที่สุดและผมก็ไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะมีการตัดสินใจอย่างไรกันบ้างนับจากนั้น ผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจว่าใครกันจะได้ลงเล่นและใครกันที่จะไม่ได้ลงสนามมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโค้ช จากคำออกมาประกาศกร้าวดังกล่าวข้างต้นของทางมามาดัชวิลี่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้เล่นรายนี้และการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราก็จะยิ่งดุเดือดมากยิ่งขึ้นเพราะนอกจากทางมามาดัชวิลี่และทางอาริซอนแล้วหากตัวของทางคีวินคีเฮอร์ที่ตอนนี้ก็เป็นที่คาดหมายกันว่าเขาน่าจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปแต่จากการที่เจ้าตัวถูกตั้งสนนราคาเอาไว้ถึงสามสิบล้านปอนด์มันก็ยังไม่แน่ว่าจะมีทีมใดยอมจ่ายค่าตัวดังกล่าวข้างต้นดังนั้นมันจึงยังไม่มีการปิดโอกาสที่เราจะได้เห็นการแข่งขันกันถึงผู้รักษาประตูระดับโลกถึงสามคนมาแย่งตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งภายในทีมของเราในการแข่งขันปีต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรับกันบ้าง ว่าหนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันหนาหูกับทีมของเรามากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับในช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือในรายของทางดีนฮุยเซ่นปะกรังตัวเก่งของทางบอร์นมัธหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับต้นสังกัดของเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ด้วยความสามารถในการอ่านเกมที่เฉียบขาดและสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยมของเขาก็ทำให้เจ้าตัวกลายมาเป็นแคนดิเดตของหลายสโมสรระดับท็อปทั่วทวีปยุโรปซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของทางลิเวอร์พูลของเราเข้าไปพัวพันอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามนอกจากทางลิเวอร์พูลของเราแล้วราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเองก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ตกเป็นข่าวว่าอยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของพวกเขาด้วยเหมือนกันนั่นจึงทำให้นักข่าวมีการเอาประเด็นนี้เข้าไปยิงคำถามตรงใส่ตัวของทางฮุยเซนและสิ่งที่น่าสนใจก็คือทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็ได้นำคำตอบที่ทางฮุยเซ่นได้ให้ไว้กับสื่อมวลชนมาโพสต์ลงในหน้า X ส่วนตัวของเขาด้วย ดีนฮุยเซ่นมีการพูดถึงความเป็นไปได้เกี่ยวกับอนาคตของเขากับการจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดว่า มันเป็นเกียรติเมื่อมีสโมสรใหญ่ในระดับนั้นแสดงความสนใจในตัวผมเข้ามานะ ในตอนนี้ผมคิดถึงแก่การจบฤดูกาลนี้ให้ดีจากนั้นเมื่อถึงเวลาที่มาถึงเราจะได้เห็นกันว่ามันเป็นเช่นไร จากคำให้สัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางฮุยเซ่นไม่ได้แปลว่าเขาปิดโอกาสในการจะย้ายไปอยู่กับสโมสรอื่นนะเพราะในที่นี้เขาถูกยิงคำถามชักนำไปก่อนว่าโอกาสในการย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดมีหรือไม่อย่างไรกันทำให้คำตอบของเขาจึงออกมาในทิศทางดังกล่าวข้างต้นนั่นเอง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของสตาร์ดังภายในทีมของเราทั้งสามคนไม่ว่าจะเป็นในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวเตะทีมชาติอียิปต์เวอร์กิลฟานไดค์ปะกรังกัปตันทีมของเราและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง อย่างที่เราทุกคนก็ทราบกันดีว่าพวกเขาเหลือสัญญาผูกมัดในถิ่นแอนฟิลด์ของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นและจนกระทั่งถึงปัจจุบันมันก็ยังไม่มีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับพวกเขาออกมาจึงเกิดกระแสข่าวลือต่างๆนานาตามมามากมายไม่เว้นแต่ละวัน ทว่าล่าสุดทางเจแมนเพนแนนอดีตปีกของทีมเราก็มีการออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นเมื่อเขายังคงมองโลกในแง่ดีว่าสุดท้ายแล้วในรายของทางฟานไดค์และซาร่าจะเลือกต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปเพราะพวกเขาก็แทบจะยืนกรานมาโดยตลอดว่ามีความสุขกับสโมสรและอยากที่จะอยู่ค้าแข่งกับทีมของเราต่อเพียงแค่ยังหาข้อตกลงร่วมกันกับทางสโมสรไม่ได้ ซึ่งจะตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับเคสของทางเทรนต์ที่ตัวของทางเพนเนนก็เชื่อว่าเป็นคนที่มีโอกาสจะย้ายทีมออกไปมากที่สุด นี่คือทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปนะและพวกเขาก็ลงเล่นร่วมกันมา แปด หรือ สิบ ปีแล้วเพนเนนกล่าว ดังนั้นมันก็มีโอกาสที่คุณจะเห็นนักเตะคนสำคัญย้ายออกไปเหมือนกรณีของทางแฮร์รี่เคนที่เขาก็ย้ายออกจากท็อตแนมฮอสเปอร์ แต่ผมไม่คิดว่าทีมอย่างทางลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยนักเตะคีย์หลักสำคัญออกไปถึงสามคนพร้อมๆกันแบบนี้หรอกนะผมค่อนข้างจะมีความมั่นใจในเรื่องนั้นสำหรับในรายของทางเทรนต์แล้วเราอาจจะมีโอกาสได้เห็นเขาย้ายทีมออกไปจริงแต่ผมมีความมั่นใจอย่างแรงกล้าเลยว่าสุดท้ายเราจะได้เห็นตัวของทางเวอร์กิลและซาร่าสวมเสื้อสีแดงเพลิงของทางลิเวอร์พูลลงเล่นให้กับพวกเขาต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของสามสตาร์ดังภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เป็นการพิเศษ เมื่อทางแอนซิลวอชสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะมีการขึ้นพาดหัวข่าวค่อนข้างจะหวือหวาด้วยการที่พวกเขาใช้คำว่าอาร์เนอร์สล็อตมีการยืนยันว่าสตาร์ดังของทางลิเวอร์พูลกำลังจะย้ายทีมออกจากทีมของเราไปแบบไร้ค่าตัวโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ หากเราอ่านมาเพียงแค่นี้ก็ดูเหมือนว่ามันน่าจะเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะมีความน่าสนใจกันเลยทีเดียวและมันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของตัวทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกด้วย แต่เมื่อเราเจาะลึกเข้าไปในรายละเอียดของข่าวก็จะเห็นได้เลยว่าพวกเขามีการอ้างอิงคำให้สัมภาษณ์ของทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลจากทางบิลมาอีกทอดหนึ่งซึ่งก็เป็นการเชื่อมโยงถึงความสนใจในตัวของทางเชเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ทีมของเราพยายามจะตามเกี่ยวพาราสีเขาอยู่ณเวลานี้ มันถึงขั้นที่ตัวของทางสล็อตเองมีการยกโทรศัพท์ต่อสายตรงและก็มีการพูดคุยกับตัวของทางฟริมปงไปแล้วด้วยซึ่งระหว่างการพูดคุยของพวกเขาทั้งคู่ทางสล็อตก็มีการบอกกล่าวกับตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจและเตรียมดำเนินการในการทาบทามเขาเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ จากจุดนี้นั่นเองหากข้อมูลของทางคริสเตียนฟกดังกล่าวข้างต้นถูกต้องทางแอนฟิลด์วอชจึงมีการวิเคราะห์ต่อไปเลยว่ามันเหมือนกับเป็นการยืนยันแบบไกลๆและอาจจะไม่ได้โดยตั้งใจของทางสล็อตเลยว่าอนาคตของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนคงไม่ได้อยู่กับทีมของเราและเจ้าตัวน่าจะได้ลงเล่นในปีนี้เป็นปีสุดท้ายเพราะตัวของทางฟริมปงเองก็คงจะไม่ยอมเข้ามานั่งเป็นตัวสำรองให้กับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนหากเขายังคงอยู่ค้าแข้งกับทีมของเราต่อไป เมื่อมาถึงจุดนี้เราก็จะเห็นได้เลยว่าพาดหัวข่าวของทาง Anfield Watch นั้นดูจะรุนแรงเกินข้อเท็จจริงไปมากและที่จริงมันก็เป็นเพียงแค่บทวิเคราะห์ของพวกเขาเท่านั้นเพราะตัวของทางสล็อตไม่เคยพูดใดๆเลยว่าตัวของทางเทรนต์นั้นกำลังจะอำลาทีมของเราอย่างที่มีการพาดหัวไปเช่นนั้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ